โอ้โหวันนี้คิมอุ้ยฮะแม่ยังชิวอยู่นี่โอ้พี่สาวหน้าเซ็งเลย แม่ตอนแรกบอกให้ซ้อมมาดีวิ่งให้เป็นที่หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในสนามยังเหลืออีก 2หมายเลขครับแมทธิวครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าแก้ตัวใหม่ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการแข่งขันใน heat ที่ 2 ครับกับรอบ semi final เหมือนเดิมครับจัดอันดับที่ 1-4 นะฮะไปชิง final round
ลืมอดีตที่ผ่านมาให้หมดนะครับในรอบแรก คราวนี้เราจะคัดเอา4หมายเลขครับที่กำลังจะปล่อยตัวเพื่อที่จะได้เข้าไปสู่ในรอบชิงต่อไป ในสนามก็ยังมีนักกีฬาหลงเหลืออยู่นะครับแมทธิวครับ
โอ้โหแล้วตอนนี้แม่น้องแกนแรงตกไปนะฮะ
<laughs>
ในรอบที่แล้วนะครับการแข่งขันรอบที่แล้วน้องแกนวิ่งเข้ามาเป็นอันดับที่1ฮะในรอบนี้ฮะส่ายหัวมาเลยลูก
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น one lap one lap
อาการมันเป็นจังไดล่ะนี่ นี่ฮะแล้วไปโอ้โหนี่เห็นสาวๆไม่ได้เลยนะเธอโอ้โหนี่คุณพ่อต้องเรียกมือดักกวักเรียกมานี่อย่าไปมองสาวมาก
แวะครับ แวะคุยกับ FC แวะคุยกับ
<laughs>
FC
อ๋อคุยกับ FC
ใช่ครับ
นี่
เรามาดูใน heat ต่อไปครับ
แม่น้องแกนนะฮะเข้าเส้นชัยครับเรียบร้อยฮะ
heat ต่อไปครับแมทธิวกำลังจะปล่อยตัวแล้ว
heat ที่ 2 ครับ ออกไปแล้วครับในรอบ semi final
ไม่รู้ใครต่อใครแล้วครับผู้ปกครองกวักมือเรียกกันมั่วไปหมดครับ
8 ท่านครับเอาคุณพ่อวิ่งนำมาเลยอย่าบังลายกันวิ่งนำมา วิ่งนำไปฮึดไปฮึดไป
เดี๋ยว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 สีชมพูจะไปไหน
ขอ 4 ท่านตอนนี้อันดับ1 2 3นะฮะไปแล้วครับอันดับที่4ยังไม่รู้ว่าเป็นใครตอนนี้แต่แม่1 2 3
อย่าเพิ่งสรุปอย่าเพิ่งสรุปครับเพิ่งจะผ่านแค่เส้นทางครึ่งทางเท่านั้นเองครับ
ไม่เงี้ย235 เมตรนะครับวันนี้ครับกับสนามเรซซิ่งครับ
แมทธิวครับ1และ2และ3ผมไม่กลัวครับผมมาลุ้นคนสุดท้าย ขับเคี่ยวกันมา
<laughs> แม่ผมเชียร์มวยรองกันนะนี่
ใช่ครับ1และ 2และ 3
อันดับ 1 2 3เขาไปไกลแล้วฮะ
ไปไกลแล้วครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดถ้ารถไอติมไม่ย้ายสถานที่จอดซะก่อนมีหวังเข้าเส้นครบแน่นอน
ตอนนี้ อันดับ1 2 3นะฮะก็กำลังไถขึ้นมาเรื่อยๆฮะแต่ดูอันดับที่4กับ5ครับ
ยกมือดักกวักมือเรียกครับ
เสื้อม่วงกับเสื้อเหลืองนะอยู่ด้านหลังนะฮะอันดับที่4กับที่5เดี๋ยวเรามาดูกันใครจะขึ้นมาก่อนนะฮะ เสื้อม่วงกับเสื้อสีเหลืองนะฮะ ตอนนี้อันดับที่1ครับ อันดับ2ครับและอันดับ3ครับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ107นะครับเข้ามาแล้วครับอันดับที่1 104 นะครับเข้ามาเป็นอันดับที่2นะครับ
เอาละครับเอาคนสุดท้าย เกิดอะไรขึ้นแมทธิวโอ้โห
116ครับและตอนนี้ครับเอามาตัดสินมาคนสุดท้าย3อันดับเขาเข้ามาแล้วลูกเอ๋ยและอันดับสุดท้ายเป็น B123 ครับเข้าเส้นชัยฮะ เป็นน้องมาเวลครับเข้าเส้นชัยปิดท้ายมาเป็น4อันดับครับเรียบร้อยแล้วฮะ อ่ะต่อไปให้คุณแม่พักหายใจหายคอก่อนเดี๋ยวต่อไปนะจะเป็นการแข่งขันในรอบ